สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามยิงปืนที่ pattaya นะฮะนี่เป็นสนามยิงปืนแห่งใหม่นะครับกำลังจะเปิดนะครับเร็วๆนี้นะครับอยู่เส้นกระทิงลายนะครับตรงข้ามฝั่งนู้นจะเป็นสนามพีระเซอร์กิตนะครับตรงนี้ก็เยื้องๆก่อนจะถึงพีระเซอร์กิตนะครับ สังเกตง่ายๆนะฮะข้างหน้าจะมีหงซิ่งเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดงนะครับแล้วนี่ก็คือ Tactic and Gun นะครับนี่คือสนามยิงปืนแห่งใหม่ของเมือง pattaya นะครับที่เรียกว่ามีของเล่นนะครับมากมายเลยนะฮะสำหรับแมนๆนะครับหรือแม้แต่สุภาพสตรีนะครับที่ชอบเรื่องท้าทายแล้วก็สนุกนะครับวันนี้เราจะไปลองปืนชนิดหนึ่งกันค่ะส่วนจะเป็นปืนอะไรนะครับไปดูกันเลยดีกว่า
ก็ระหว่างที่เราจับปืนนะครับกฎของการใช้ปืนในทุกๆพื้นที่นะครับ1ก็คือคิดว่าปืนนั้นนะครับมีลูกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็2นะครับอย่าหันไปทางสิ่งที่มีชีวิตนะครับหรือสิ่งที่เราไม่ต้องการจะยิงนะครับ3ก็คืออย่านำนิ้วเข้าโกร่งไกปืนเป็นอันขาดนะครับก่อนที่เราจะยิงนะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับพึงระวังอยู่เสมอนะครับเรื่องของเป้าแล้วก็หลังเป้าที่เรายิงนะครับจะต้องไม่มีสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีอันตรายให้กับผู้อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นกฎ4ข้อนะครับในทุกๆพื้นที่นะครับและวันนี้ครับเราจะมายิงคาร์ไบน์นะครับแบรนด์ก็คือ angstadt ar9 นะฮะซึ่งมีค่าสินสอดอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทนะครับ ชุดแต่งนะครับมีมากมายนะครับแต่งสนุกนะครับ angstadt ar9 นะครับลูกขนาด 9 มม. นะครับลักษณะ strong นะฮะแต่จะเป็น short body นะครับแต่ก็ยังยาวกว่า CMMG Bianchi นิดนึงนะครับประมาณ 2 นิ้วนะครับ น้ำหนักเบานะฮะ recoil ต่ำนะครับใช้งานคล่องแคล่วนะครับเป็นปืนตระกูล AR ที่เหล่าเกมเมอร์หรือผู้ที่ชื่นชอบในการเล่นเกมนะครับจะชอบมากนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่ ดูแล้วมันเท่นะฮะกระชับมากเลยนะครับ Charging Handle นะครับหรือว่าคันรั้งนะครับนิ่มนะฮะแต่ว่ามีความหนืดกระชับนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในการแต่งนะครับก็สามารถจินตนาการได้ไม่จบไม่สิ้นนะครับเรียกว่ามีแสนหมดแสนเลยนะฮะกระบอกนี้นะครับใส่ไฟฉายนะฮะ ถ้าใส่ดอทก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความแม่นยำเลยนะครับยิงนิ่งๆแบบนี้นะฮะ และสำหรับการยิงแบบรณยุทธ์นะครับหรือ tactical นะฮะถ้ามี curve angle นะฮะก็จะสามารถวางตำแหน่งปืนบนฉากหรือเหลี่ยมต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ปืนนั้นสามารถยิงได้แม่นยำขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองการเคลื่อนที่ยิงดูครับ ก็สำหรับ angstadt ar9 นะฮะเป็นปืนที่ทั้งเท่แล้วก็ยิงสนุกนะครับอานุภาพหายห่วงครับ ส่วนราคาก็หายห่วงเช่นกันนะฮะ น้ำหนักปืนก็ค่อนข้างเบานะครับ recoil ต่ำนะครับ นี่ถ้ามีสายสะพายสายรั้งนี่ก็จะคล่องตัวมากกว่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับสายอ่อนกุตลิงด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืน Tactics and Gun ด้วยนะครับ